สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาทำสูตรโฟมล้างหน้าโฮมเมดจากแป้งกรัมหรือว่าแป้งซิกพีกันนะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือแป้งซิกพีนั่นเองนะคะ เราต้องเอาไปปั่นให้ละเอียดแล้วเอามากรองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าใครหาซื้อแป้งซิกพีไม่ได้นะคะ คือแป้งกรัมนั่นเองค่ะนะคะ อันนี้ก็คือแขกซื้อแบบเป็นแป้งสำเร็จมานะคะ ที่นี่เขาจะมีขายนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่หาซื้อแบบนี้ไม่ได้นะคะ ก็ใช้ถั่วซิกพีมาปั่นให้ละเอียดเอานะคะ สำหรับถั่วซิกพีนี่ก็มีประโยชน์เยอะมากมายสำหรับผิวพรรณนะคะ ช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะ บำรุงผิวได้อย่าง อย่างดีด้วยนะคะ แป้งกรัมทำให้ผิวสดใส ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น แป้งกรัมนี่ที่ใช้ทำอาหารของชาวอินเดีย ชาวเนปาล ปากีสถาน และบังคลาเทศนั่นเองค่ะ นำชามผสมมานะคะ เราจะใช้แป้งกรัมอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ใช้แป้งกรัมอยู่ที่หนึ่งช้อนชา เราไม่จำเป็นต้องทำเยอะนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เก็บได้ไม่นาน เก็บได้แค่หนึ่งอาทิตย์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอได้แป้งกรัมมาแล้วหนึ่งช้อนชา วัตถุดิบตัวต่อไปที่เราจะต้องใช้นั่นก็คือน้ำกุหลาบเลยค่ะ สำหรับน้ำกุหลาบนี้ก็มีประโยชน์เยอะสำหรับผิวพรรณนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดี ป้องกันการเกิดริ้วรอย ฟื้นฟูเซลล์ผิวภายในให้แข็งแรงนะคะ คืนความชุ่มชื้นให้กับผิว สามารถกักเก็บน้ำได้ดียิ่งขึ้น ลดการเกิดสิวและการเกิดสิวอักเสบนั่นเอง แล้วก็ผิวอักเสบช่วยกระชับรูขุมขน ลดรอยจุดด่างดำและความหมองคล้ำ เพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวพรรณค่ะ เราจะใช้น้ำกุหลาบอยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ท่านผู้ชม ใส่น้ำกุหลาบลงไปในแป้งกรัมนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรธรรมชาตินะคะ วัตถุดิบทั้งหมดนะล้วนแล้วแต่เป็นวัตถุดิบธรรมชาติทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ทำลายผิวพรรณเรานะคะ แนะนำให้ทุกท่านทำใช้ สูตรนี้ใช้ดีมากๆเลยค่ะ บำรุงผิวพรรณนะคะ ทำความสะอาดผิวได้อย่างหมดจดเลยล่ะค่ะ หลังจากที่เราใส่น้ำกุหลาบลงไปแล้วนะคะ คนผสมให้เข้ากันแล้วก็มาดูวัตถุดิบตัวต่อไปเลยค่ะ วันนี้ใส่วัตถุดิบหลายอย่างมากเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ วัตถุดิบตัวต่อไปนั่นก็คือนมสดนั่นเองค่ะ ถ้าใครจะใช้เป็นครีมสดก็ได้นะคะ ถ้าใครหาครีมสดได้ใช้ครีมสด เวลาที่เราคนตัวครีมตีขึ้นมาเขาจะได้เด้งฟูสวยเหมาะมากสำหรับคนที่ผิวแห้งนะคะ ถ้าหากว่าหาครีมสดไม่ได้ก็ใช้นมสดแบบแขกทำนี้ก็ได้นะคะ เราจะใส่นมสดไปที่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นมสดนี่ก็อุดมไปด้วยไบโอตินและวิตามินมากมายที่จะช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวนะคะ ต่อต้านริ้วรอยช่วยให้ผิวดู firm ขึ้นกระชับรูขุมขนทำให้ผิวเนียนนุ่มและยืดหยุ่นด้วยนะคะ เมื่อใส่นมสดไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรโฟมล้างหน้าแบบโฮมเมดนะคะ วัตถุดิบตัวต่อไปที่เราจะใช้นั่นก็คือน้ำผึ้ง ไม่ใช่ค่ะ ผงขมิ้นค่ะ ผงขมิ้นเราจะใช้ผงขมิ้นอยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับผงขมิ้นนี่ก็ช่วยทำให้ผิวพรรณนุ่มนวลขาวผ่องใสแลดูเนียนขึ้น ช่วยรักษาสิวเสี้ยนสิวอุดตันและสิวผด ช่วยกระชับรูขุมขนให้เล็กลง ผงขมิ้นมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ลดการเกิดริ้วรอยก่อนวัยได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ ใส่ผงขมิ้นลงไปหนึ่งช้อนชา แล้วก็คนผสมกันให้เข้ากันค่ะ วัตถุดิบแต่ละตัวล้วนแล้วแต่เป็นสมุนไพรที่ดีต่อผิวพรรณนะคะ สูตรนี้ทำความสะอาดผิวได้อย่างหมดจดเลยล่ะค่ะ วัตถุดิบตัวต่อไปคือผงจันเลยค่ะ ผงจันหลายๆคนอาจจะงงว่ามันคืออะไรก็ผงของลูกจันหอมนั่นแหละค่ะ ผงลูกจันหอมนี่ช่วยลดปัญหาหน้ามัน แล้วก็ลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำรูขุมขนกว้าง ลดเลือนรอยแผลเป็นเป็นรอยสิวควบคุมความมัน ปรับสภาพผิว ลดรอยสิวและฝ้าช่วยให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสนะคะ มีสรรพคุณที่ดีสำหรับผิวพรรณเลยค่ะ สำหรับผงจันไม่ใช่แค่ทำขนมแล้วมีกลิ่นหอมอย่างเดียวนะคะ สรรพคุณสำหรับผิวพรรณและเส้นผมนี่ก็เยอะมากเลยค่ะ เมื่อเราใส่ผงจันลงไปแล้วนะคะ คนผสมจนตัวครีมเด้งฟูขึ้นมาเป็นโฟมสวยงามเลยค่ะ อย่างที่แขกบอกนะคะ ถ้าใช้เป็นครีมสดนี้นะ เนื้อครีมโฟมนี้นะจะเด้งฟูขึ้นมาสวยงามมากนะคะ แต่วันนี้แขกหาไม่ได้เนาะ ก็เลยใช้เป็นนมสดแทนค่ะ คนผสมให้เข้ากันดีนะคะท่านผู้ชม คนผสมไปจนกว่าจะได้ตัวโฟมที่เด้งฟูสวยขึ้นมาเป็นที่น่าพอใจเราเลยนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาดูวิธีใช้กันเลยนะคะ วิธีใช้ก็ใช้ไม่ยุ่งยากนะคะ ครีมตัวนี้เป็นสูตรโฟมล้างหน้าโฮมเมดจากแป้งกรัมนะคะนำโฟมที่ได้มานี่ค่ะมาทำความสะอาดผิวหน้าทาไปให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ พร้อมกับใช้ปลายนิ้วนวดเบาๆเป็นวงกลมนะคะ เพื่อกระตุ้นการขจัดสิ่งสกปรกที่ตกค้างให้หลุดออกไปอย่างอ่อนโยนยิ่งขึ้นนะคะ นวดไปนวดไปช่วยให้ โฟมล้างหน้าซึมซับเข้าไปทำความสะอาดในชั้นผิวของเรานะคะ สูตรนี้เป็นสูตรโฟมล้างหน้าที่ขจัดความสกปรกที่เราคิดว่าเราล้างหน้าสะอาดแล้วแต่ที่ไหนได้ไม่สะอาดนั่นเองนะคะ ถ้าใช้สูตรนี้แล้วหน้าของเราจะเกลี้ยงเกลาสะอาดหมดจดเลยล่ะค่ะ ถูนวดไปนะคะ นวดไปเรื่อยๆจนเป็นที่น่าพอใจเราเนอะล่ะค่ะ หลังจากนั้นแล้วค่อยไปล้างหน้าด้วยน้ำสะอาดนะคะ ล้างหน้าด้วยน้ำเย็นปกตินี่แหละค่ะ แล้วเราจะสังเกตเห็นว่าพอเราล้างหน้ามาแล้วนะทำให้ผิวหน้านุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยล่ะค่ะท่านผู้ชม สูตรนี้เป็นสูตรที่ดีมากๆเลยนะคะ แนะนำให้ทุกท่านทำใช้ค่ะ วัตถุดิบแต่ละตัวล้วนแล้วมีสรรพคุณที่ดีต่อผิวพรรณนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวแขกจะไปล้างมือที่นวดนวดล้างด้วยโฟมไปแล้วนะคะ มาให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ถ้าหากว่าเข้ามารับชมแล้วเห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจด้วยนะคะ หลังจากที่ไปล้างมาแล้วนะคะ สะอาดหมดจดมากๆเลยนะคะ ทีแรกที่แขกใช้แขกก็คิดไม่ถึงว่าโอ้ยมันใช่หรือเปล่า มันใช่โฟมหรือเปล่า นึกว่าเป็นสครับนะคะทุกท่าน แนะนำให้ทุกท่านทำใช้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ